เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกครับอย่างที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่นะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นั้นนะครับยังคงพบผู้ป่วยโควิด -19 เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับต้องสร้างโรงพยาบาลสนามเพิ่มนะครับขณะที่กรมสุขภาพจิตครับแนะนำให้ประชาชนนะครับอย่าเพิ่งแชร์ข่าวที่ผิด เพื่อเป็นการที่จะกระจายข้อมูลผิดๆสร้างความเครียดให้กับพี่น้องประชาชนครับ คุณผู้ชมครับสถานการณ์โควิดเชียงใหม่ยังคงน่าเป็นห่วงนะครับยังคงพบผู้ป่วยรายใหม่จำนวนที่สูงขึ้นโดยเฉพาะวันนี้ครับพบผู้ป่วยมากถึง 270 รายครับซึ่งถือได้ว่ายังสูงเนื่องจากมีการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกในกลุ่มผู้ที่มีความเสี่ยงสูงให้ไปตรวจคัดกรองส่วนใหญ่ครับก็ติดมาจากสถานบันเทิงทำให้วันนี้ครับมีจำนวนผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ 1,461 รายครับจนทำให้โรงพยาบาลสนามบริเวณศูนย์ประชุมและจัดแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาครับมีผู้ป่วยมากเกือบ 1,000 คนโดยกระจายผู้ป่วยที่เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ส่วนข้าราชการตำรวจนะครับที่ติดเชื้อก็จะส่งตัวไปที่โรงพยาบาลตำรวจค่ายดารารัศมีอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่และก็กำลังสร้างโรงพยาบาลสนามแห่งที่ 2 ครับบริเวณศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยแม่โจ้จะสามารถรองรับผู้ป่วยนะครับได้ถึง 400 เตียงครับ
ครับที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือนายแพทย์สมัยสุรีทองถาวรนะครับซึ่งเป็นรองอธิบดีกรมสุขภาพจิตก็ได้เดินทางมาร่วมดูแลกลุ่มผู้ป่วยที่ติดเชื้อที่มาพักรักษาในโรงพยาบาลสนามเชียงใหม่ร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับซึ่งก็มีผู้ป่วยเนี่ยมักจะมีความเครียดครับบางรายเครียดมากแล้วก็มีอาการซึมเศร้าไปด้วยนะครับจึงต้องให้การรักษาด้านสุขภาพจิตในส่วนของประชาชนทั่วไปก็ต้องติดตามจากแหล่งข่าวของกระทรวงสาธารณสุขนะครับหรือว่าอาจจะเป็นแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้มิฉะนั้นก็จะเกิดภาวะตื่นตระหนกหากได้รับข้อมูลที่ไม่ถูกต้องอย่าไปแชร์นะครับหรือว่าการส่งต่อเนี่ยต้องหยุดเลยนะครับเพื่อที่จะไม่กระจายความเครียดของตนเองไปสู่คนอื่นด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเราแชร์ข้อมูลต่างๆไปเนี่ยนะครับคนอื่นๆที่ได้เห็นข้อมูลไปด้วยเนี่ยเขาก็เกิดความวิตกกังวลไปนะครับกับข้อมูลต่างๆที่แชร์กันไปครับเพราะฉะนั้นติดตามสื่อที่น่าเชื่อถือนะครับ
ครับ ครับ ลำพังการปฏิบัติงานของ